หลายท่านก็คงจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกัน
อืม
นะฮะตามระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ
ทุกคนก็อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ใช่
คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยาย
ไม่ได้กำหนด
คุณพ่อผมเนี่ยอายุ แปดสิบเอ็ด ปีก็ต้องพาไปเลือกตั้งนะ
อ่า คือจะร้อยปีก็ไปได้ถูกไหม
เออ
ไม่ได้กำหนดเพดาน
ใช่ครับไปได้ไม่มีไม่มีกำหนดเพดานละครับทุกคนไปได้หมด
อืม ค่ะ
ปรากฏว่ามันมีเรื่องของลุงท่านหนึ่งครับอยู่ที่จังหวัดจังหวัดราชบุรีนะครับ
อืม
แกก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
อืม
ปรากฏว่าไปสองวันไม่ได้กลับครับ
อุ้ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์ครับ
จะไปใช้สิทธิ์ เอ้า
เพราะแกไม่รู้ว่า
เขต
เขตไหนอะไรยังไงที่แกจะต้องใช้สิทธิ์แต่แกจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
คือหน่วยเลือกตั้งอยู่ไหนก็ไม่รู้
แกหลงครับ
อ๋อ
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือเนี่ยฮะชื่อว่าคุณลุงประกรณ์นะครับพัดหลงมาจากประจวบคีรีขันธ์เลยนะ
อืม
เออแล้วก็มาอยู่แถวแถวอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
คืออ้อมไปไกลมากเลยนะ
มาสองวันอ่ะ จากการสอบถามทราบว่าเป็นคนประจวบ
อ๋อ อ่ะ
เพิ่งจะย้ายมาอยู่อำเภอปากท่อราชบุรี
อ๋อ
นี่นี่นี่ เช้าวันที่สิบสี่เอ๊ะแต่แกก็เล่าถูกนะเนี่ย
อ่ะ รู้
สิบสี่ครับจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ที่ประจวบ
อ่าพอตรวจสอบสิทธิ์ก็ไม่มีชื่อ
อ๋อ ไป ไปที่ลาดลีก่อน
ลาลี
อ่า
ไม่มีชื่อก็เลยตัดสินใจขี่มอไซค์
ไปไหนอะ
ออกจากปากท่อ
ไป
ลาลีไปบางสะพานประจวบนะ
บ้านเดิม บ้านเดิม
เพราะเข้าใจว่าชื่อน่าจะอยู่บ้านเกิดคือยังไงต้องไปใช้สิทธิ์อ่ะ
เออ เออเออเออโอ้โหเด้อ
โอ้ยธรรมดานะ แต่ก็ไม่มีชื่ออีกอ้าว
เอ้า
เจ้าหน้าที่บอกไม่เสียสิทธิ์ผิดที่เจ้าหน้าที่หาชื่อหลึงไม่เจอเอง
อืม
แกก็ตัดสินใจขี่มอไซค์กลับลาดลีครับ
เออ
แต่หลงทางครับเออขาไปทำไมไปถูก <laughs> ขาขาไปไป
ปากท่อไปประจวบเออ
เออ อ่าไปถึงประจวบนะ
อืม ไปได้ มันเส้นตรงไง
แต่ขากลับหลงทางครับ
สงสัยมาหลงตรง
หลงทางแล้วไปไหนรู้ไหม
สงสัยหลงวังมะนาวแน่เลย
หลงทางไปโผล่บางนาเฉยเลย
โอ้โห
เฮ้ยโผล่บางนาครับแล้วโผล่บางนาทำไปทำมาขี่ไปต่อไปเรื่อยๆ
อืม
โผล่ห้าแยกปากเกร็ดเฉยเลยโอ้ยจากบางนา
เดี๋ยวนะนึกตามนึกตามลุงนะ
ไปโผล่ห้าแยกปากเกร็ดอีกเอ้า
ไปยังไงอะ
เออ แกก็ไม่รู้แกไม่รู้ไปยังไงแกไปเรื่อยๆ
อ๋อ
สุดท้ายด้วยความอ่อนเพลียครับง่วงนอนเลยจอดนอนพักก่อน
เออ
แล้วไม่ได้กินข้าวมาสองวัน
น้ำมันยังมีอยู่ไหมอะ
เพราะว่าตั้งใจอย่างเดียวคือจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
เออ เออ เออ
เงินเติมน้ำมันก็หมดครับ
เอา
น้ำมันรถก็หมดก็เลยสุดท้ายครับมีคนมาเจอก็ซื้อข้าวซื้อน้ำอะไรให้แกกิน
โถคุณลุง
โอ้ยเอาฟังคุณลุงเล่าดูนะครับ
บอกว่าไงเจ้าที่เขาบอกว่าไง
อ่าเขาเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าหารายชื่อไม่เจอ
ไม่มีรายชื่อลุง
ไม่มีรายชื่อ
ไม่มีรายชื่อลุงที่สิทธิ์เลือกตั้งที่ราชบุรี
ครับ
และทีนี้ลุงทำไงต่อ
ก็วิ่งกลับไปบางสะพาน
ขี่รถจากราชบุรี
ขี่รถจากราชบุรี
ไป
ไปบางสะพาน
บางลำพานประจวบคีรีขันธ์
เพื่อ เพื่อเพื่อไปเลือกตั้ง
เช้าวันเช้าวันนั้นเลยเหรอ
เช้าวันนั้นเลย
วันที่สิบสี่ที่เลือกตั้งอะนะ
ครับ
ขับไปนู่นเลย
ครับ
แล้วไปถึงนู่นเขาว่าไง
ไปถึงนู้นเขาบอกว่าไม่มีรายชื่อ
ไม่มีรายชื่ออีก
เออ
ไม่มีรายชื่ออีก
เออก็เลยต้องตีกลับอีก
ตีกลับอีกทีนี้ตีกลับมา
ครับ
เหตุผลหลงเลย
ลงเลย
กลับบ้านไม่ถูก
กลับดูเลย
คือหลงเลยว่างั้นเถอะ
กลับลงเลย
คือคือคือตัวพี่เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่ของโครงการรถไฟฟ้าใช่ไหม
งาน ใช่ใช่ผมเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยใช่ใช่ครับ
อ่าแล้วตอนนี้มีลูกน้องแจ้งไป
แจ้งมาว่ามีคนเข้ามาบุคคลที่สามเข้ามาในพื้นที่จะมาขโมยของหรือเปล่าเข้ามาตรวจสอบหน่อยอะไรเงี้ย
อืม อืม
เพราะ
เรามาดู
ใช่ครับผมก็ออกมาตอนประมาณทุ่มนิดๆออกมาแล้วก็เจอแกนอนอยู่นี่เลยสอบถามเบื้องต้นว่ามาทำอะไรบอกอ๋อผมหลงทางแกบอกเงี้ย
อ๋อ
เขาเลยถามมาจากไหนอ๋อผมไปเลือกตั้งที่บางสะพานมา
ประจวบ
ใช่ผมบอกเป็นคนแถวนี้หรอเปล่าเขาบอกเป็นคนที่ปากท่อลาดลีเขาบอกผมมาอย่างงี้หลงไกลเลยเขาบอก
หลงมา
ใช่ใช่
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่
ใช่เลยโทรไปแจ้งเจ้าที่ตำรวจ
นี่ข้าวปลาเราซื้อ
ซื้อมาให้เขาครับ ก็สอบถามว่าไม่มีตังค์ติดตัว ครับผม
อืม
โอ้โหนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
ดิฉันดิฉัน เช็คแล้วนะคุณกำภูคะ
ตอนนี้
จากปากท่อไปบางสะพานอะ
อ่า
สี่ชั่วโมงนะ
สี่ชั่วโมงแล้ว
อันนี้โดยเดี๋ยวเดี๋ยวโดยรถยนต์นะแต่ถ้าโดยมอเตอร์ไซค์
เอ่อมอเตอร์ไซค์น่าจะเท่าตัวน่าจะเท่าตัว
ห้าชั่วโมง ประมาณห้าชั่วโมง
มอเตอร์ไซค์คุณลุงจะขี่ได้เร็วแต่หลายคนบอกว่าโอ้โห
มันเกือบสามร้อยกิโล
มอเตอร์ไซค์ลุงเนี่ยประหยัดน้ำมันมากเลยนะเพราะว่าขี่ไปถึงบางสะพานเสร็จแล้วบางสะพานกลับมาอีกทีมาโผล่บางนาโผล่บางนาเสร็จไปนู่นห้าแยกปากเกร็ดนะถึงหมดน้ำมันนะ
ฮะ โอ้โห อืมไม่แกอาจจะเติมระหว่างทางหรือเปล่าเป็นไปไม่ได้
เออ
น่าจะเติมแหละ
เหรอ โอ้หมดกับการเติมน้ำมันระหว่างทาง
คือคงไม่ได้เตรียมตัวเดินทางไกลขนาดนั้นพกตังไปไม่เยอะ
แต่ดูแล้วลุงก็ไม่ใช่คนแบบไม่รู้ไม่รู้ทางนะ แปลกเหมือนกันนะ
เอ่อดิฉันว่าตรงที่หลงนะ พี่กำภูตรงวังมะนาวอ่ะที่จะแยกระหว่างมากรุงเทพสายสายเก่ากับสายใหม่อ่ะ
วังมะนาว
ขาขากลับนะที่จะไปลาดล
วังมะนาวก็ไม่น่าหลงนะ
ี
อ่ะมันจะหลงได้ไงมันมีตรงไปก็
ลาดลี
ลาดลีนครถม
แต่ถ้าขึ้นสะพานเห็นไหมอ่ะคุณลุงน่าจะขึ้น
เลี้ยวขวาก็ เลี้ยวขวาก็
มอมอเตอร์
ธนบุรีปากท่อ
ดิฉันรู้แล้วมอเตอร์ไซค์วิ่งซ้าย พอวิ่งซ้ายมันก็ขึ้นสะพานแล้วก็โค้งเข้าที่พระรามสองเลยสิคะ
แล้วไงอ่ะ ก็เลยตรงมาเรื่อย
<laughs>
แล้วไปถึงบางนา
เออ
คุณลุงขึ้นทางด่วนไหมครับจริงครับมาได้ยังไง
โอ้สงสารคุณลุงนะคะก็เลยแบบเออ
เนาะ แต่ก็
ก็เคราะห์ดี
ก็ดีแล้วล่ะที่มีคนไปเจอแล้วลุงไม่เป็นอะไรนะฮะ
ก็นับถือในความมีจิตใจแบบว่าพยายามนะ
ใช่ความตั้งใจนะ